สวัสดีครับพบกับผมเพชรพิจิตรนะฮะในช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับ ก็วันนี้ผมมีพระหลักร้อยนะหลักร้อย อ่าวันนี้ต้องบอกก่อนนะวันนี้ผมไปเดินดูพระมานะที่ตลาดเนินกลุ่ม เมื่อเช้าหมด หมดเยอะมากนะไม่ไม่ไม่กล้าบอกตัวเลขนะ บางคนอาจจะไม่คิดว่าการเดินตลาดพระ ชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยสามารถทำให้ให้หมดเงินอ่า ครึ่งแสนนะได้เลยนะต้องบอกเลยว่า เมื่อเช้าเมื่อเมื่อเมื่อวันพฤหัสนะวันนี้นะฮะช่วงเช้าเนี่ยผม ลงพระเสร็จเนี่ยผมไปลงที่ที่วัดเนินกลุ่มนะแล้วก็ มันมีการตั้งค่าต่างๆเราไปตั้งค่าที่วัดเนินกลุ่มก็ ไปได้พระแท้มา น่าจะเกือบยี่สิบองค์นะเกือบยี่สิบองค์เป็นพระ หลวงพ่อเงินนะแต่โดยส่วนใหญ่นะ ต้องบอกเลยว่าเป็นพระที่ มาตรฐานสากลนะแล้วก็เป็นที่นิยมเล่นหากันในในหมู่ของวงการพระเครื่องนะเดี๋ยววันพรุ่งนี้เช้านะ ฝากกดติดตามนะชมได้นะแต่วันนี้ผมมีพระ ย่อยๆนะราคาไม่แพงนะเอามาให้ท่านได้ชมนะในราคาหลักร้อยนะแล้วต่อไปก็ ผมหวังว่าจะมีพระ ในราคาแบบนี้มาให้ท่านได้ชมตลอดนะเพราะว่า เดี๋ยวผมจะเริ่ม อ่าเดินสายอย่างจริงจังแล้วนะก็จะต้องเหนื่อยหน่อยนะพอต้องเหนื่อยหน่อยเพราะว่าจริงๆถ้าร่างกายไม่ดีเนี่ยไม่ไม่ค่อยอยากออกนะอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมมาเริ่ม ในราคา เจ็ดร้อยห้าสิบทุกองค์นะฮะ เจ็ดร้อยห้าสิบทุกองค์นะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะ อืม อันนี้นะเจ็ดร้อยห้าสิบราคาเดียวนะฮะราคาเดียวเลย เจ็ดร้อยห้าสิบสนใจทักเข้ามานะ สนใจแคปเข้ามานะฮะนี่ เจ็ดร้อยห้าสิบพระทุกองค์ไม่มีซ้ำนะครับพี่นะพระทุกองค์ไม่มีซ้ำแล้วพระชุดนี้ก็พรุ่งนี้ก็จะ ถูกขายแล้วนะฮะถูกขายแล้วนะ หลวงพ่อเอมนะหลวงพ่อเอม อันนี้จะเป็นสุโขทัยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ หลวงพ่อนะ ธรรมพันธ์โกศลนะ หลวงพ่อเอมนะอันนี้น่าจะเป็นทางสุโขทัยนะ อืมอันนี้เป็นพระครูพิบูล คณารักษ์นะเจ้าวาดวัด วัดบาง บางปะกาเดี๋ยวนะบางประพาบางปะกาป่ะ ฉะเชิงเทรานะผมไม่ค่อยไม่ค่อยรู้นะฮะ อืม แต่เหรียญน่าจะเป็นเหรียญสากลอยู่นะ อืม เหรียญพระเมรุนะฮะ เหรียญฉลองพระเมรุเหรียญข้าวหลามตัด นะ เหรียญข้าวหลามตัด เดี๋ยวขลามตัดนะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะเหรียญเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบบาททุกเหรียญนะ เอาเราเน้นขายไวนะครับพี่นะ อืม เจ็ดร้อยห้าสิบนะ ปิดตาพังพระการนะ นี่หลวงพ่อกลวยนะ หลวงพ่อกลวยนี่ก็เจ็ดร้อยห้าสิบนะ อืม เจ็ดร้อยห้าสิบมาในช่วงบ่ายๆนะ หลวงพ่อคลิ้งนะหลวงพ่อคลิ้ง อืม หลวงพ่อท่านคลิ้งนะ พ่อคลิ้งเจ็ดร้อยห้าสิบนะทุกเหรียญเลย เก้าสามเก้านะเหรียญต่อโค้ดนะ หลวงปู่ทิม นะ เหรียญหลวงปู่ทิม เพราะว่าพระพวกนี้จริงๆผมจะไม่ได้ลงแต่ว่าจริงๆเยอะนะพระเยอะเลยต้องเอามาลงนะ หลวงพ่อสุดนะผมไม่ได้ถ่ายรูปนะให้ดูจากในนี้เลยนะให้ดูจากในนี้เลย ใครที่ชื่นชอบหลวงพ่อเงินนะพระแท้ดูง่ายนะรอวันพรุ่งนี้เช้านะ อ่ะอันนี้หลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้วนะพิมพ์หลังยันสี่นะ อันนี้แท้ดูง่าย เจ็ดร้อยห้าสิบบาทแบบนี้ผมมีหลายองค์นะแต่ผมอาจจะมี หลังที่เป็นหลังปิดตาด้วยนะมันมีข้อมูลนะฮะผมมีข้อมูลอยู่จริงๆนะไหนๆก็นั่นแล้ววันนี้เพิ่งเจอข้อมูล นี่ อันนี้เป็นพิมพ์นี่เลยยันสี่นะ ยันสี่พิมพ์นี่เลยนะนี่ฮะ อ่ะแล้วก็จะมีหลัง หลังปิดตาเนี่ยนะหลังปิดตาแบบเนี้ยนะ อันนี้คือองค์หน้านี่คือองค์หลังนะหลังปิดตาผมก็มีนะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะมี ยังไม่ได้แกะออกเลยนะนี่ หลังปิดตาก็มีอันนี้คือพระแท้ดูง่ายนะฮะหลวงปู่บุญนะ วัดกลางบางแก้วเห็นไหม เนี่ย อันนี้เป็นหลวงปู่บุญนะ เนี่ยผมมีข้อมูลนะมีข้อมูลพระไม่ได้เล่นคนเดียวอยู่แล้วเนี่ยพระแท้นะ พระแท้ดูง่ายนะราคาขายขายไปเยอะแล้วนะพี่นะพระแบบเนี้ยนะได้ได้บ้านมาเนี่ยขายไปเยอะอย่างเงี้ยแท้นะ แต่อย่างอื่นผมไม่ไม่ได้บอกนะว่าว่าว่าแท้หรือเปล่านะ ต้องดูกันเองนะ อืม อันนี้หลวงพ่อหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะ อืม นี่หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะ สัปดาห์หน้าไม่แน่ใจว่าจะได้พระเยอะหรือเปล่านะแต่รู้ว่าสัปดาห์นี้ผมไม่มีพระหลวงพ่อเงินเลยนะ ผมมีพระหลวงพ่อเงินเข้ามาเลยนะ ท้าวเวสสุวรรณนะเจ้าคุณศรีนะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะ อ่า เดี๋ยวขยับมาที่แปดร้อยนะแปดร้อยห้าสิบนะ อ่ะแปดร้อยห้าสิบเดี๋ยวเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยนะ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นวัดเขาตะเขาหรือเปล่านะ หล่อโบราณนะแปดร้อยห้าสิบบาทนะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะแปดร้อยห้าสิบบาท เน้นไวๆขายไวๆนะฮะ นะ นี่แม่ชีบุญเรือนนะ แปดร้อยห้าสิบบาทนะ แม่ชีบุญเรือน อ่าอันนี้เหรียญเป็นเนื้อนวะนะเนื้อนวะลงยา เตะมาแปดรอบนะฮะ เอาแปดร้อยห้าสิบบาทนะ สมเด็จคาโต๊ะนะ ไม่รู้หลวงพ่อกวยหรือหลวงพ่อโต๊ะไม่รู้จำไม่ได้นะฮะ เอาแปดร้อยห้าสิบบาท หลวงพ่อปลายนะวัดกำแพง แปดร้อยห้าสิบบาทนะฮะ มีมีสองสามองค์นะ อันนี้หลวงพ่อเงินนะ หลวงพ่อเงินวัดดอนไม้หอมนะฮะ แปดร้อยห้าสิบบาท หลวงพ่อกลั่นนะฮะลงยานะหลวงพ่อกลั่นลงยา แปดร้อยห้าสิบบาทไปหาซื้อตรงไหนพี่ซื้อไม่ได้นะผมบอกก่อนนะ เหมามานี่ถ้าไม่ได้เหมาในราคานี้ขายไม่ได้แน่นอนนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเทแล้วกัน หลวงปู่ทวดนะหลังหนังสือ แปดร้อยห้าสิบ ราคานี้ซื้อไปได้นะฮะ หลวงปู่รอดวังน้ำวนนะนี่ก็แปดร้อยห้าสิบนะ มีจานนะด้านหลังมีจานนะ มีรู้สึกจะมีสององค์หรือยังไงนะอ่ะเนี่ยอ่ะมาอีกองค์ละนะนี่เป็น หลวงพ่อปลายวัดกำแพงนะ แปดร้อยห้าสิบ อันนี้เป็นพระหลวงพ่อเอมนะสุโขทัยนะ ไม่ไม่ใช่ว่าหลวงพ่อเอมหรือเปล่านะแต่เป็นพระสุโขทัยนะจะถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ผมดูแล้วน่าจะเป็นหลวงพ่อเอมนะแปดร้อยห้าสิบบาทนะ นี่อันนี้เป็นเจ้าสัวนะฮะ นี่แปดร้อยห้าสิบนะแปดร้อยห้าสิบ เบาๆนะ หลวงพ่อห้องวัดช่องลมนะนี่ แปดร้อยห้าสิบบาทนะ อืม มีสององค์นะหลวงพ่อห้องนะ อันนี้ก็พิมพ์ปั้นนะฮะ ไม่ทราบที่แล้วฮะไม่ทราบที่แล้วกลัวตีที่แล้วตีผิดนะ นี่แปดร้อยห้าสิบบาท อืม อันนี้ห้วยจระเข้นะแปดร้อยห้าสิบบาทนะ นะเอาไวๆนะพี่นะ นี่ จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะ รู้สึกวันนี้จะมีองค์หรือสององค์ไม่รู้นะ ถ้าถ้ามีองค์นี้องค์เดียวถือว่าเป็นองค์สุดท้ายนะอ่ะมีสององค์นะฮะ นี่อันนี้นะแปดร้อยห้าสิบนะ เดี๋ยวใช้อะไรขั้นนะเอาเนี่ย อืม อันนี้ซื้อไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยแปดร้อยห้าสิบเนี่ยนะอันนี้ซื้อไม่ได้อยู่แล้ว อืมพระหล่อโบราณหลังดูง่ายๆนะ แปดร้อยห้าสิบบาทนะ อ่ะหลวงพ่อทารุ่นสองนะ อืมแปดร้อยห้าสิบ ราคานี้นะพี่นะผมบอกเลยนะ ซื้อไปซ้อมตานะราคานี้นะ อ่ะ หลวงปู่รอดวังน้ำวนนะ อืม มีจานนะมีจานนะ นะมีสององค์นะฮะมีสององค์นะ เพราะนั้นเดี๋ยวป้องกันความสับสนนะฮะ อ่าหลวงพ่อเงินนะดอนยายหอมนะ มีทั้งหมดสามองค์นะในคลิปนี้นะเป็นพิมพ์สองหน้าทั้งหมดนะ แปดร้อยห้าสิบบาทเนี่ยดูฮะเนื้อหาแบบนี้นะ อืมอ่าไม่ธรรมดานะแปดร้อยห้าสิบ อ่ะเดี๋ยวขั้นด้วย หลวงพ่ออะไรไม่รู้นะเนี่ยนะ อันนี้ไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไรจริงนะพี่นะ เนี่ย เอาแปดร้อยห้าสิบนะ อ่า หลวงปู่สุขนะ เนี่ยเอาแปดร้อยห้าสิบบาทนะ อ่ะขั้นด้วยนี่นะ หลวงพ่อห้องวัดช่องลมมีสององค์นะ อืม แปดร้อยห้าสิบบาทนะ อืมแปดร้อยห้าสิบบาท ใบพุทราวัดห้วยเขนนะแปดร้อยห้าสิบบาทนะ อืม หลายคนรู้ราคาอยู่แล้วนะว่าว่าแปดร้อยห้าสิบนะ เพราะฉะนั้นรวมราคาไม้ผมเลยนะรวมราคาไม้ผมเลยนะใครซื้อหลายองค์นะ อ่ะหลวงพ่อเพชรนะมือแปรนะ แปดร้อยห้าสิบ ราคานี้ซื้อตามบ้านเนี่ยซื้อได้ที่ไหนพี่ซื้อไม่ได้หรอกนะ นะเนี่ยหลวงพ่อสุขข้างอุนะนะ เจอเยอะมีเยอะนะถึงเอามาให้ให้ดูเนี่ยนะ พระเนี่ยคือ ไหนๆก็จะให้คนอื่นเขาเหมาแล้วนะเอามาให้ให้ให้ลูกค้าชมก่อนดีกว่านะผมคิดเลยอย่างนี้นะฮะ อันนี้ไม่รู้หลวงพ่อดำหรือหลวงพ่ออะไรจำไม่ได้นะแต่รู้ว่าน่าจะมีวัดเดียวเนี่ยนะ วัดเดียวกันเนี่ยน่าจะมีสองรุ่นนะ นี่นะแปดร้อยห้าสิบ จอบเล็กนะ องค์นี้ก็แปดร้อยห้าสิบซื้อไม่ได้นะพี่นะเนี่ยจอบเล็กหลังบุ้งแบบเนี้ย ซื้อไม่ได้แน่นอนนะแล้วผมบอกว่างวดหน้าเนี่ยผมไม่เอามาขายแปดร้อยห้าสิบแน่ นะ วันนี้มีแค่นี้นะพรุ่งนี้ไม่มีนะพี่นะ พรุ่งนี้ไม่มีนะถ้าพรุ่งนี้มีนี่อาจจะเป็นช่วง บ่ายแก่ๆเลยนะอันนี้ปิดตานะนี่เก่ามากนะ ขายได้องค์นี้ไปในโคตรคุ้มนะฮะผมบอกก่อนนะ แปดร้อยห้าสิบบาทนะฮะ อ้าวนี่มีสามองค์นะ องค์สุดท้ายแล้วนะ อ่าอันนี้หน้าเดียวนะนี่หน้าเดียว แคปอย่างนี้มาจะดีกว่านะเนี่ยนะ อันนี้หน้าเดียวหลวงพ่อเงินนะ นะขอต้มมัด ขอต้มมัดนะอันนี้นะ แปดร้อยห้าสิบบาทอ่ะผมมาทารุ่นสององค์ สุดท้ายแล้วนะฮะ พาชุดนี้หมดแล้วหมดนะฮะวันวันพรุ่งนี้ไม่มีแล้วนะฮะ พรุ่งนี้เดี๋ยวจะมีคลิปเดียวตอนเช้านะจะเป็นคลิปพระ ที่อ่า เป็นพระแท้นะของหลวงพ่อเงินนะผมบอกเลยนะพรุ่งนี้ ใครที่รอพระแท้หลวงพ่อเงินนะรอวันพรุ่งนี้ครับผมบอกเลย แปดร้อยห้าสิบบาทอ่ะต่อไปเป็นเก้าร้อยห้าสิบนะ อ่ะอันนี้นะ ออกหลวงปู่วัดวัดหลวงปู่ดูนะแต่เป็นหลวงปู่ทวดนะ ผมบอกเลยโคตรสวยนะ พระเปียกทองนะราคานี่ขายไม่ได้แน่นอนพี่นะ บอกเลยนะราคานี่ผมขายราคาน่าเกลียดเลยนะแปดไอ้เก้าร้อยห้าสิบบาทเนี่ยนะ โอ้โหนี่นะขายได้ยังไงเนี่ยนะ เลี่ยมก็ไม่ได้แล้วนะพระแบบนี้นะเก้าร้อยห้าสิบบาท อืม โสธรกรมตำรวจเนี่ยพร้อมตลับแบบเนี้ยนะ เอาเก้าร้อยห้าสิบเองฮะ อืม บอกเลยเบาๆนะวันนี้นะ หาเบาๆนะ เคียวเสือนะฮะตัวเต็มนะ ตัวเต็มนะไม่ได้มาครึ่งตัวนะนี่ พร้อมตลับแบบนี้นะฮะเก้าร้อยห้าสิบบาท ไปหาตรงไหนพี่ไม่มีหรอกพระแบบเนี้ย สมเด็จ พร้อมตลับอย่างเงี้ยนะ เก้าร้อยห้าสิบ ตลับก็คุ้มแล้วพี่นะ อ่าหลวงปู่เผือกนะเหลือองค์สุดท้ายแล้วนะ นี่นะ เก้าร้อยห้าสิบบาทนะเก้าร้อยห้าสิบบาทหลวงปู่เผือก อืม อ่า โทรเข้ามาก็ได้นะฮะโทรเข้ามาก็ได้นะแต่ต้องรู้ว่าเป็นองค์ไหนนะฮะ อันนี้นะ หลวงปู่ทิมนะฮะนี่พร้อมตลับแบบนี้เลยนะนี่ พร้อมตลับแบบนี้เลยนะหลวงปู่ทิมนะฮะ นาคปลกนะ เก้าร้อยห้าสิบ นี่อันนี้หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะ วัดบางกระพร้อม มาพร้อมตลับนะ ใส่ขึ้นคอได้เลยนะใส่ขึ้นคอได้เลยนะ เก้าร้อยห้าสิบบาทนะ อ่ะอันนี้นะ เก้าร้อยห้าสิบบาทนะ ราคานี้ราคาเดียวนะครับผมนะ อันนี้นะเก้าร้อยห้าสิบบาท อ่ะอันนี้นะ สนใจก็ทักมานะองค์สุดท้ายแล้วนะอ่ะใครสนใจพระเครื่องก็ ติดต่อผมเพชรพิจิตรนะตามเบอร์โทรนะแล้วก็ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนี่เลยนะฮะพระวันนี้ผมบอกเลยว่า เบาสุดๆแล้วพี่นะเบาสุดๆแล้วแบ่งให้สุดตัวแล้วนะฮะ วันพรุ่งนี้นะใครที่รอชมพระเครื่องพระแท้หลวงพ่อเงินแย่งให้ทันก็พอนะหรือใครใจร้อนทักมาก่อนว่ามีอะไรบ้างนะแต่ต้องเป็นคนที่เคยซื้อกับผมนะไม่เคยซื้อเลยเนี่ยจะดูแต่รูปเนี่ยผมผมผมไม่ส่งอยู่แล้วนะพี่นะอ่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบพระเครื่องชุดนี้สนใจนะอยากจะได้อยากจะเป็นเจ้าของก็ติดต่อผมเพชรพิจิตรเข้ามาตามเบอร์โทรด้านล่างนี้แล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้เพชรพิจิตรต้องขอกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ